แม่คะ ฟีเนียสกับเฟิร์บแอบมาเต้นเพลงไตเติลค่ะ
เชื่อว่าแฟนๆการ์ตูนเรื่อง Phineas and Ferb เนี่ยจะต้องคิดถึง war เล็กๆในบ้านระหว่างพี่สาวตัวแสบอย่างแคนเดสกับน้องชายตัวป่วนของเธออย่างฟีเนียสแน่นอนเลยใช่ไหมครับ แต่ศึกในบ้านหลายๆ ครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องราวระหว่างสองพี่น้องคู่นี้นะสิ เพราะฝ่ายน้องชายสุดปราดของเธอเนี่ยก็ได้เฟิร์บมาช่วยสร้างความวายป่วงด้วยอีกแรงหนึ่งมันทำให้ยากครับที่แคนเดสจะสามารถเอาชนะสองตัวป่วนนี้ได้ วันนี้เราเลยจะพาไปดูครับรวมกระบวนท่าขี้ฟ้องของแคนเดสที่จะทำให้เหล่าพี่สาวต้องกำหมัดเอาใจช่วยกันยกใหญ่ใครอยู่ทีมพี่สาวหรือทีมน้องชายก็รบกวนบอกเราเอาไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มการรบกวนทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าลงมือทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ จังหวะแรกพามาดูกันเลยครับกับตอนที่มีชื่อว่าถึงเวลาแล้ว เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการพาเด็กๆไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ครับแน่นอนว่าสำหรับฟีเนสกับเฟิร์บเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่หรอกแต่กับแคนเดสนี่สิเธอดูจะเบื่อเบื่อเซ็งๆที่ต้องมานั่งดูฟอสซิลไดโนเสาร์ยังไงก็ไม่รู้นะครับและอีกด้านหนึ่งของเหล่าน้องชายที่กำลังเพลิดเพลินไปกับโซนของอุปกรณ์จากอดีตกาลเนี่ยก็ทำให้เรารู้เลยว่าใครกันแน่ที่ชอบพิพิธภัณฑ์นี้มากกว่ากันแล้วโชคชะตาก็นำพาครับให้ฟีเนียสกับเฟิร์บได้ลองใช้สมองอัจฉริยะของพวกเขาดูในการโชว์ทักษะการซ่อมเครื่อง Time Machine สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าเด็กตัวเล็กแค่เนี้ยจะไปเอาความรู้ความสามารถขนาดนั้นมาจากไหน ก็อย่าเพิ่งอึ้งไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีแบบนี้ให้ดูอีกเพียบเลย และก็ตามคอนเซปต์ของคลิปในวันนี้เลยครับ คือเจ้าพี่สาวขี้หงุดหงิดคนนี้ก็ดันเดินมาเจอฟีเนียสกับเฟิร์บนั่งซ่อม Time Machine อยู่กลางพิพิธภัณฑ์ เอายังไงกันดีล่ะทีนี้ก็แน่นอนแหละครับ วิ่งไปฟ้องแม่ดิรออะไรอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่นะ <gasps> นายทำของที่จัดแสดงพัง ฉันจะไปฟ้องแม่
และถ้าใครที่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยก็จะรู้ว่ามันไม่เคยง่ายเลยนะครับทุกครั้งที่แคนเดสจะฟ้องเนี่ยมันมักจะมีอุปสรรคมาคอยขัดขวางเธอเสมอๆเลยและในครั้งนี้เองก็ดันเป็นตัวประจุอะไรสักอย่างที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการย้อนเวลาที่แคนเดสอ่ะดันถือเอามาเป็นหลักฐานเพื่อที่จะใช้มัดตัวเจ้าสองแสบตัวนี้ให้ได้มันก็วุ่นวายสิครับทีนี้พอพอฟีเนียสจิ้มตรงนั้นทีจิ้มตรงนี้ทีมันก็เกิดปฏิกิริยาทำให้แคนเดสย้อนเวลาถอยกลับไปเรื่อยๆแล้วแบบนี้คุณแม่จะได้รับเรื่องกันเมื่อไหร่ล่ะคะคุณพี่ช็อตต่อไปของทีมพี่สาวจะสามารถฟ้องคนในบ้านได้สำเร็จหรือเปล่าถ้าอยากรู้ก็ต้องลองตามไปดูกันต่อเลยครับ เรื่องราวในตอนนี้จะเป็นการพาเด็กๆไปดูหนังมัมมี่คลาสสิกในโรงหนังที่โคตรจะเข้าธีมเลยครับเพราะมันเป็นโรงหนังเฉพาะทางที่มีธีมเป็นอียิปต์ยุคใหม่คงไม่มีที่ไหนเหมาะสมกับการดูหนังมัมมี่ไปมากกว่านี้อีกแล้วล่ะครับและเช่นเคยครับเด็กๆในวัยแห่งการเรียนรู้เนี่ยก็ดูจะสนอกสนใจไปซะทุกอย่างเลยถึงขั้นที่ดูหนังแล้วก็อยากจะมีมัมมี่เอาไว้เป็นของตัวเองบ้างแต่ตรงนี้มีคนแอบเซ็งหนึ่งอัตราครับให้ทายว่าใคร แคนเดสเจ้าเก่าของเราดูจะไม่ชอบอะไรแบบนี้เอาซะเลยนะครับแต่ก็มีบางอย่างที่เธอจะไม่ยอมพลาดอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือการตามไปจับผิดเหล่าน้องชายของเธอนั่นเองซึ่งครั้งนี้ฟีเนียสกับเฟิร์บเนี่ยพยายามจะปลุกมัมมี่โบราณขึ้นมาเล่นเป็นเพื่อนครับบอกแล้วว่าเด็กสองคนนี้เขาทำอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วพี่สาวเจ้าอารมณ์อย่างแคนเดสเนี่ยจะไปยอมได้ยังไงกันล่ะครับเมื่อเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาโทรฟ้องพ่อในทันทีแต่ก็อย่างที่เห็นเลยหลับปุ๋ยไม่สนโลกตามสไตล์ครั้งนี้แคนเดสเลยต้องลุยเองครับและตั้งใจว่าจะจับให้ได้คาหนังคาเขาด้วยแต่ก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นจับพลัดจับผลูทำให้เธอถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมัมมี่เองซะงั้นราวนี้นอกจากพ่อจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเนี่ยตัวเองยังต้องเปียกโชกไปทั้งตัวอีกเรียกได้ว่าพลาดในพลาดเลยแหละครับสำหรับยกนี้ของแคนเดส
มามีทำกับข้าวรอเราอยู่ที่บ้านน่ะแคนเดสทำไมลูกตัวเปียกแบบนี้
มาเอาใจช่วยกันต่อครับไม่ว่าจะทีมพี่สาวหรือทีมน้องชายก็บอกได้เลยว่ามีเดือดแน่ๆกับตอนที่มีชื่อว่าสัตว์ประหลาดทะเลสาบโนสครับแน่นอนว่าเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการพาเด็กๆไปพักผ่อนตามประสาครอบครัวที่ทะเลสาบโนสแต่ครั้งนี้จะพิเศษหน่อยครับเพราะว่าตัวพี่สาวอย่างแคนเดสเนี่ยดูจะตาเปล่งประกายกว่าทุกทีที่ผ่านมาเพราะเธอจะได้มาเป็น lifeguard ของทะเลสาบแห่งนี้แถมยังมีโอกาสที่จะได้กุมหัวใจเจเรมี่หนุ่มฮอตที่เธอแอบชอบอีกด้วยแหละแต่ความสนใจของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่ฟีเนสกับเฟิร์บสนใจเนี่ยดันเป็นเรื่องราวของตำนานปีศาจโนซี่แห่งทะเลสาบโนสยังไงก็เถอะถึงแม้ว่าแคนเดสจะมีภารกิจที่ต้องทำแต่เธอก็ยืนกรานว่าจะไม่ยอมให้ฟีเนสกับเฟิร์บแอบสร้างอะไรมาค้นหาสัตว์ประหลาดตัวนี้อย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นเธอก็จะ
แม่ เร็วเข้าหนูจับพวกเขาได้แล้วโวยวายอะไรกันจ้าลูก เอาละมันอยู่ไหนอะ
ครั้งนี้ถึงแม้ว่าแม่จะไม่เห็นกับตาตัวเองเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเด็กๆเลยสักคำครับเพราะว่าเธอคิดว่าเรือที่ฟีเนสกับเฟิร์ฟต่อเนี่ยเป็นเรือตกปลาปกติแถมยังออกปากชมเด็กๆอีกทำให้แคนเดสเนี่ยหัวเสียสุดๆแต่ทุกคนเคยได้ยินคำนี้กันไหมครับว่าใต้ทะเลอ่ะเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามีความลับอะไรซ่อนเอาไว้อยู่และใช่ครับแม่ของแคนเดสเองก็ไม่รู้ว่าใต้ท้องเรือตกปลาลำนี้เนี่ยมีเรือดำน้ำสุดไฮเทคที่ฟีเนสกับเฟิร์ฟแอบสร้างเอาไว้ด้วยงานนี้ถ้าแคนเดสรู้เนี่ยมีหัวเสียแน่ๆ
ก็ดูสิน้องๆต่อเรือน่ะมันกันน้ำแล้วก็เล่นได้ด้วยเยี่ยมมากเลยลูก
เดินทางมาถึงครึ่งค่อนคลิปแล้วแต่แคนเดสก็ยังฟ้องไม่สำเร็จสักทีนะครับงั้นเรามาตามดูกันต่อว่าครั้งนี้เธอจะทำให้น้องๆโดนด่าได้หรือเปล่านะกับ อี พี นี้ครับสัมภาษณ์ตุ่นปากเป็ดใน อี พี นี้เราจะได้พูดถึงแพรรี่ตุ่นสายลับจับตัวยากของบ้านนี้กันสักนิดนึงนะครับอย่างที่เรารู้กันดีว่าแพรรี่เป็นตุ่นสายลับที่จะคอยแวบไปทำภารกิจกู้โลกจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งของเนื้อเรื่องในทุกๆตอนและตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ฟีเนสกับเฟิร์บอยากจะสร้างเครื่องแปลภาษาสัตว์เพื่อที่จะได้เข้าใจในสิ่งที่แพรรี่พูดบ้างซึ่งก็ตามเคยครับพี่แคนเดสสุดสวยของเราเนี่ยจะไปยอมได้ยังไงกันล่ะจริงไหมแต่ครั้งนี้เธอดันโดนเจเรมี่ชวนไปเล่นวิดีโอเกมที่บ้านซะก่อนนะสิมีหนุ่มฮอตผิวสีแทนตาหวานเยิ้มสักขนาดนี้ชวนไปเล่นเกมที่บ้านใครมันจะปฏิเสธได้ลงคอล่ะครับ
<laughs> ไงวิดีโอเกมเหรอ
นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ฟีเนียสกับเฟิร์บมีเวลาที่จะช่วยกันสร้างเครื่องแปลภาษาสัตว์ขึ้นมา ซึ่งขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าแคนเดสเนี่ยเขาไม่ค่อยจะถูกจริตกับสัตว์โลกน่ารักน่ารักสักเท่าไหร่ เพราะงั้นถ้าเธอรู้เรื่องเข้าเนี่ยรับรองว่าเรื่องนี้ถึงหูครูอังคณาแน่ๆ และแล้วเรื่องราวก็พาให้เธอกลับมาเจอกับเครื่องแปลภาษาสัตว์ที่เด็กๆทำเอาไว้ครับ และแน่นอนว่าต่อมขี้ฟ้องของเธอก็ทำงานในทันที แต่เรื่องราวมันก็ไม่เคยจะง่ายให้พี่แกเลยสักครั้งนะครับ เพราะก่อนที่จะได้ฟ้องแม่เนี่ยก็ต้องวิ่งหนีเหล่าสรรพสัตว์โชว์ไปสัก สองสาม ซีนก่อน บางครั้งนี่ก็แอบสงสารพี่แคนเดสเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนมันแกล้งกันน่ะ แต่เมื่อเธอฟันฝ่าอุปสรรคเรียบร้อยก็ถึงตาที่เธอจะได้ฉายแสงบ้างแล้ว และก็โชคดีที่เครื่องเนี้ยมันก็ยังตั้งโดอยู่ในสวนหลังบ้าน แต่สิ่งที่เธอได้จากการลากแม่มาดูเนี่ยมันกลับเป็นแบบนี้ครับ
พวกลูกๆเก่งที่สุด มาเถอะจ้ะทุกคนข้างในมีน้ำมะนาวจ้ะแต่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 
เฮ้ยจะมีใครเข้าใจความผิดหวังของแคนเดสบ้างก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆเนี่ยเธอไม่เคยจะลดละความพยายามในการฟ้องแม่ให้ได้ อย่างในตอนที่มีชื่อว่าไฟดับ เราก็จะได้เห็นความพยายามขั้นสุดในการฟ้องแม่ของเธอ คือในตอนนี้เนี่ยมันมืดมาก แล้วเขาก็ animate มาให้เห็นแค่ตาแทบจะตลอดทั้ง อี พี แต่ในความมืดนั้นฟีเนียสกับเฟิร์บก็พยายามสร้างอะไรบางอย่างอยู่ ที่แคนเดสจะต้องรู้ให้ได้ เธอทั้งพยายามเอาไฟฉายมาฉายก็แล้วแต่ถ่านก็ดันหมด ลองคลำๆดูแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ดี เพราะงั้นก่อนที่พ่อกับแม่จะกลับบ้านมาจากดินเนอร์เนี่ยแคนเดสก็จะทำทุกวิถีทางที่จะหาหลักฐานมาเอาผิดน้องๆของเธอให้ได้ พอถึงเวลาที่พ่อแม่กลับบ้านมาเนี่ยความตื่นเต้นที่เธอจะได้ทำให้น้องๆถูกตำหนิมันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน แต่ก็ตาม step ครับสิ่งประดิษฐ์ที่ฟีเนียสกับเฟิร์บแอบสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็มักจะหายไปก่อนที่แม่จะกลับมาเห็นเสมอ แล้วในครั้งนี้เนี่ยแม้แต่ตัวแคนเดสเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าน้องๆของเธอแอบสร้างอะไรไป คือไม่รู้ก็ยังจะฟ้องได้อะมันจะ beyond เกินไปแล้วสำหรับนิสัยขี้ฟ้องของเธอเนี่ย
ที่จริงหนูกำลังจะโทรหาแม่ หนูมองไม่เห็นว่าฟีเนียสกับเฟิร์บทำอะไร แต่หนูมั่นใจว่าฟ้องได้ค่ะเหรอจ้าต้องรอก่อนนะ
อีกตอนหนึ่งที่แคนเดสจะต้องกุมขมับหรือไม่ก็ต้องเครียดจนเส้นเลือดปูดแน่ๆ ก็คือตอนนี้ครับลาตินเฟิร์บเนื้อหาก็จะประมาณว่าฟีเนียสตั้งคำถามกับตัวเองขึ้นมาว่าทำไมเวลาคนจากกันเนี่ยมันต้องทำมือแบบนี้ แล้วแกก็คงจะเบื่อกับท่าทางเดิมๆในทุกๆวันนั่นแหละครับสองพี่น้องคู่นี้เขาก็เลยคิดค้นวิธีการสื่อสารขึ้นมาใหม่ โดยมีแคนเดสแอบจับผิดอยู่ห่างๆ การสื่อสารแบบนี้เรียกว่าเฟิร์บลาตินครับมันคือการนำเอาอักษรตัวแรกย้ายไปไว้ด้านหลัง แล้วก็เติมคำว่าเอิร์บของเฟิร์บเข้าไปตัวอย่างที่ในเรื่องเขายกขึ้นมาเนี่ยคือคำว่าเฟิร์บลาตินครับก็จะต้องออกเสียงว่าเอิร์ฟเฟิร์บอาตินเลิฟหรือถ้าลองเอาชื่อช่องของเราไปพูดเป็นภาษาเฟิร์บลาตินเนี่ยจากคำว่า moodtalk ก็จะต้องออกเสียงว่าอูดเมิร์ฟลักเทิร์ฟนั่นเองใครอยากจะลองแปลชื่อตัวเองเป็นภาษาเฟิร์บลาตินแต่ยังไม่เข้าใจเงื่อนไข ก็ลองคอมเมนต์ชื่อตัวเองทิ้งไว้เดี๋ยวเราไปตอบให้นะครับโดยไอ้เจ้าภาษาเฟิร์บละตินเนี่ยก็แพร่หลายไปทั่วเมืองคนเริ่มเปลี่ยนวิธีการสื่อสารกันไปหมดทำให้แคนเดสเนี่ยมึนไปเลยครับแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยจนสุดท้ายก็ได้ไปรู้ครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังไอ้ภาษาหน้าปวดหัวเนี้ยก็คือฟีเนียสกับเฟิร์บยายพี่สาวขี้โมโหคนนี้ก็เดือดดิครับรีบโทรไปฟ้องแม่ทันทีที่รู้ข่าวเลยแต่ก็ไม่ทันการครับเพราะดันมีกระดาษลึกลับที่เขียนข้อความว่าให้ทุกคนเนี่ยพูดปกติหล่นลงมาจากฟ้าโดยใช้ฟอนต์ที่น่าเชื่อถือคนก็เลยยอมกลับมาพูดกันปกติเหมือนเดิมแคนเดสเลยไม่มีหลักฐานไปเอาผิดน้องชายของเธอที่สร้างความวุ่นวายในครั้งนี้นี่มันอะไรกันวะครับเนี่ยแบบอีหยังวะถ้าใครเป็นแคนเดสคงอยากจะเอาหัวโขกเต้าหู้ตายไปแล้วอะ
แม่คะน้องๆ คือเอ่อลูกจำเรื่องคลายเครียดที่แม่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ไหม
ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องพวกนี้เนี่ยก็ทำให้เรายิ้มไม่หุบมานักต่อนักแล้วนะครับยิ่งตอนนี้มันก็ถูกต่อลมหายใจสตรีมมิ่งเอาไว้ใน DisneyPlus ก็ถือเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้ย้อนวัยหรือฟื้นความทรงจำสนุกๆแบบนี้อีกครั้งกับความขี้ฟ้องของแคนเดสความจริงยังมีประเด็นอื่นๆที่เราคิดถึงอีกเยอะนะครับอย่างภารกิจแต่ละภารกิจที่แพรรี่ทำก็น่าสนใจไม่น้อยเลยเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจประเด็นไหนอยากให้เราทำอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนซีรีส์ชุดนี้อีกก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เอาไว้ให้เราด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของเราเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราได้พูดคุยถึงการ์ตูนที่เราชอบรวมกับคนที่มี passion เดียวกันเนี่ยมันก็ดูสนุกกว่าเป็นเท่าตัวเลยจริงไหมล่ะครับ